โอเค ตั้งค่ากล้องเรียบร้อยนะครับ เอามาฮับนะครับเอามาฮับแล้วก็ตัด ตัดประมาณ1 2 3 4นะครับผม นะประมาณ4อันนะครับ ของอาจจะสั้นนี่นะครับผม ตัดได้4อันแล้วครับแล้วก็มาให้กลางอย่างงี้ครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนลูกยาง ถ้ามันเกินก็ตัดออกอีกนะครับบ่ยากครับผม เนี่ย ตัดออกอีก แล้วก็งะ โอ้ย คือกล้อง